อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้ป้าบาจะมาแกะกล่องพัสดุที่ YouTube ส่งมาให้นะครับบีมนี่ส่งมาจากสหรัฐอเมริกาเลยนะ ป๋าก็ไม่รู้ว่าของข้างในคืออะไร แต่ก็ขอขอบคุณ YouTube ด้วยนะครับ ที่ส่งของมาให้ป้าบาส
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะบีมแกะเลยครับ แกะเลยครับ
อยากรู้เหมือนกันว่าคืออะไร
มา โอ้โห้
โอ โหกล้องสวยอะ
ว้าวหมดแล้วใช่ไหม
ข้างในมีอีก
มีอีกเหรออะไรอะ
นี่
อะไรอะมีสายไฟด้วยเหรอ
ใส่ชาร์จ
เฮ้ย
มีอะไรเนี่ย
ใส่ชาร์จอะไรอะ
เนี่ย
อุ้ย
คืออะไร
อุ้ยต้องเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแน่เลยหนักๆอุ้ยของดีแน่เลยเฮ้ยหรือเขาจะส่ง iPhone 13 ให้เรา
ไม่
เนาะระวังล้มนะต้องเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแน่เลยระวังระวังระวัง
เนี่ย
อะไรอีกเนี่ย
อะไรอะมีจอด้วย เป็นจอแบบเนี้ยบี
จอ
อะไร
อะไรอ่ะ
มันติดเองเลยอะพอเปิดขึ้นมา
อะ ไหน
คืออะไร
เนี่ย เดี๋ยวต้องดูนี่แกนนี้คืออะไรดึงสิ
อะไรอ่ะ
คู่มือหรือเปล่า
อะไรอะนึกว่า iPhone 13 นี่เสือหรือแมวเนี่ย
เสือ
อ๋อเสือใช่
เสือการ์ตูนอะ
จดหมาย
จดหมายรอไหนบีมแกะให้ป๋าดูสิครับ
อะไร
มีอะไรบ้างข้างในวิธีใช้ โอ้โหเขาเขียนชื่อเราด้วยสวัสดีค่ะคุณบาสและครอบครัวขอบคุณทุกๆแรงสร้างสรรค์ที่ฝ่าฟันปีอันยากลำบากนี้ไปด้วยกันกับ YouTube นะคะเบนแอนลูกโฟมขอบคุณครับ
เขาก็เขียนมาว่า 2021 กับปีที่เราต่างเฝ้ามองกับสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่หากจะเกิดขึ้นในช่วงล็อกดาวน์ผลงานสร้างสรรค์ของคุณช่วยรักษาจิตวิญญาณของเราเอาไว้ ความคิดของคุณได้เชื่อมโยงเราทุกคนไว้ด้วยกันแม้ในขณะที่ต้องรักษาระยะห่างทางสังคมคุณได้แสดงให้เห็นถึงความหมายของคำว่าผู้สร้างสรรค์ที่แท้จริงผ่านสิ่งเหล่านี้
ว้าว
เราขอยกย่องให้กับความพยายามความกล้าหาญที่คุณได้แสดงให้เห็นกับการเปลี่ยนแปลงความเป็นตัวตนของคุณและการที่ได้ทำในสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดนั่นคือการสร้างสรรค์เราขอมอบของขวัญที่มีเพียงชิ้นเดียว
ฮะชิ้นเดียววะ
งานศิลปะที่สร้างขึ้นเป็นพิเศษ
เฮ้ยชิ้นเดียวชิ้นเดียวชิ้นเดียว
บรรจุอยู่ในกรอบรูปในระดับเดียวกับงานแกลเลอรี่
อุ้ยชิ้นเดียวในโลก
เราได้ร่วมมือกับศิลปินดิจิทัล
ชิ้นเดียวในโลก
ชั้นแนวหน้าจำนวน 5 ท่านจากทั่วโลกโดยตั้งคำถามกับพวกเขาเหล่านั้นว่าคุณจะออกแบบอะไรสักอย่าง
นี่ไง หาท่านนี้ไง
ใช่ ที่จะอธิบายถึงประสบการณ์ในการเป็นผู้สร้างสรรค์ได้ดีที่สุดอย่างไร
โอ้ นี่ไงผู้อยู่เบื้องหลัง
ผลลัพธ์คือคอลเลกชันงานศิลปะบน YouTube ที่มีจำนวนจำกัด แต่ละชิ้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ โดยการใช้ขั้นตอนวิธีที่ช่วยสร้างทางเลือกของการออกแบบเพิ่มเติมโดยอ้างอิงจากชื่อช่องของคุณ ในที่สุดเราได้สร้างหรือประดิษฐ์ เหรียญ NFT ที่มาจากการออกแบบเฉพาะคุณเพื่อเป็นการลงทะเบียนความเป็นเจ้าของในสิ่งที่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เราขอขอบคุณในนามของแฟนๆทั่วโลก รวมถึงพวกเราทุกคนที่ YouTube ด้วย
โอ
ทีมงาน YouTube
้ ขนลุกเลยอะสุดยอดมากเลยอะ
กรอบรูปนี้เหมือนแบบว่าเขาทำมา
ว้าวเนี่ยศิลปิน5คนเนี่ยออกแบบมาให้เราบี
ตามชื่อช่องของเราเหมือนเขาอาจจะให้
โอ้
เหมือนแบบโจทย์ไปอะไรเงี้ย
แจ๋วว่า อ๋อ
ที่แม่อ่านนะ
ข้างหลังวิธีใช้ครับข้างหลังเป็นวิธีใช้นี่นะครับที่กรอบรูปเขาเขียนว่าสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อ Beam Copphone นะครับชิ้นเดียวในโลกนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับก็ขอบคุณทางทีมงาน YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ
ไม่มีขาย
ใช่ไม่มีขายนะครับยังไงเรา3คนพ่อแม่ลูกก็จะตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย